เราก็มาพูดต่อนะคะเกี่ยวกับตัวอย่างของลิมิตนะคะของเอ่อการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลิมิตนะคะเอ่อเราดูตัวอย่างถัดไปนะคะตัวอย่างที่ห้าตัวอย่างที่ห้าบอกว่ากำหนดให้ f(x) f(x) เท่ากับ x ลบหนึ่งนะคะเมื่อ x มากกว่าสองและ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้าเมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสองนะคะให้เราหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าหาสองนะคะการที่เราจะสามารถหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าหาสองได้นั่นก็แปลว่าลิมิตทางซ้ายและลิมิตทางขวาเมื่อ x เข้าหาสองนั้นต้องมีค่าเท่ากันนะคะดังนั้นเราก็เริ่มพิจารณาจากลิมิตของ f(x) นะคะเมื่อ x เข้าหาสองทางด้านซ้าย x เข้าหาสองทางด้านซ้ายก็หมายความว่า x จะต้องน้อยกว่าสองใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อ x น้อยกว่าสองก็แสดงว่า f(x) นะคะก็จะต้องเป็น x กำลังสองลบด้วย สี่ x บวกห้าเมื่อ x นะคะเข้าหาสองทางด้านซ้ายเราก็แทน x เท่ากับสองนะคะ x เท่ากับสองก็กลายมาเป็นสองกำลังสองลบด้วยสี่คูณด้วยสองแล้วก็บวกห้านะคะสองกำลังสองก็คือสี่นะคะก็เป็นสี่ลบแปดบวกด้วยห้าเท่ากับหนึ่งนะคะต่อมาเราก็มามองดูลิมิตทางขวานะคะลิมิตทางขวาก็คือลิมิตของ f(x) นะคะเมื่อ x เข้าหาสองทางด้านขวามือ x เข้าหาสองทางด้านขวามือหมายความว่า x จะต้องมากกว่าสองนะคะเราก็แทนเป็นลิมิตของ x ลบหนึ่งนะคะ x เข้าหาสองทางด้านขวาแทน x ด้วยสองนะคะก็เป็นสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งเราจะเห็นว่าลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาเท่ากันนะคะเมื่อลิมิตทางซ้ายเท่ากับลิมิตทางขวานั่นก็หมายความว่าลิมิตของ f(x) นะคะ x เข้าหาสองก็จะต้องเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะถ้าเราดูตัวอย่างที่หกนะคะตัวอย่างที่หกบอกว่าให้เราหาลิมิตของ x กำลังสองบวก x ลบสิบสองส่วนด้วย x ลบสามนะคะเมื่อ x เข้าหาสามเมื่อเราทดลองแทน x ด้วยสามลงไปที่ตรงส่วนนะคะเราจะพบว่ามันคือสามลบสาม สามลบสามก็คือศูนย์ส่วนเป็นศูนย์ในทางคณิตศาสตร์นั้นไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องพยายามจัดรูปว่าเราจะสามารถที่จะจัดรูปให้มันเป็นจำนวนที่ ไม่มีส่วนได้หรือไม่นะคะ จาก x กำลังสองบวก x ลบสิบสองส่วนด้วย x ลบสามนะคะ เราแยก factor ตัวบนนะคะ ตัวบนก็แยกมาเป็น x นะคะ กับ x สิบสอง ก็แยกมาเป็น สี่ กับ สาม นะคะ ก็เป็นบวก สี่ แล้วก็ลบ สาม ด้านล่างก็เป็น x ลบสาม นะคะ เราได้มาเท่ากับ x บวก สี่ ดังนั้นแสดงว่า ลิมิตของ x กำลังสองบวก x ลบสิบสองส่วนด้วย x ลบสามนะคะ เมื่อ x เข้าหา สาม ก็จะเท่ากับลิมิตของ x บวก สี่ นะคะ เมื่อ x เข้าหา สาม เราแทน x ด้วย สาม ก็กลับมาเป็น สาม บวก สี่ เท่ากับ เจ็ด นะคะ เจ็ด นะคะ ตัวอย่างที่ เจ็ด ให้เราหาค่าของลิมิตของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย x นะคะ เมื่อ x เข้าหา ศูนย์ จากตัวอย่างนี้เมื่อเราทดลองแทนค่า x ลงไปที่ตรงส่วนนะคะ เราจะพบว่าส่วนของมันเนี่ยเป็นศูนย์ มันก็เป็นการหารด้วยศูนย์ ซึ่งไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เราก็มองดูว่าเจ้าตัว สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่ง ตัวเนี้ยนะคะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ตัวเนี้ยสามารถจะจัดรูปได้หรือไม่ คำตอบก็คือมันไม่สามารถที่จะจัดรูปได้ ไม่สามารถที่จะจัดรูปโดยที่ไม่มีส่วนเป็น x ได้นะคะ ดังนั้นจากข้อนี้เจ้าตัวลิมิตของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x นะคะ เมื่อ x เข้าหาศูนย์จึงหาค่าไม่ได้ โอเคนะคะ ไปตัวอย่างที่ แปด นะคะ จงหาค่าของลิมิตของ หนึ่ง ลบด้วย x ส่วนสองนะคะ ส่วนด้วยสี่ ลบด้วย x กำลังสองลบสี่ เมื่อ x เข้าหาสองนะคะ ทีนี้จากตรงนี้นะคะ หนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสอง ส่วนด้วยสี่ ลบด้วย x กำลังสองลบสี่ ตัวเนี้ยนะคะ มันเป็น เอ่อ เป็นเทอมที่เราสามารถจัดรูปได้นะคะ เราจัดรูปซะก่อน จาก หนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสองนะคะ ลบด้วยสี่ ส่วนด้วย x กำลังสองลบสี่ เราจะเห็นว่า x กำลังสองลบสี่ ตัวนี้ ถ้าเราแยกตัวประกอบ มันก็คือ x ลบสอง คูณด้วย x บวกสองนะคะ มันก็คือ สี่ ส่วนด้วย x ลบสอง คูณด้วย x บวกสอง นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้ x บวกสองคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน เราก็ได้มาเป็น x บวกสองส่วนด้วย x ลบสองคูณด้วย x บวกสองนะคะ มันก็เท่ากับ x บวกสองส่วนด้วย x กำลังสองลบสี่ลบด้วยสี่ส่วนด้วย x กำลังสองลบสี่นะคะ เมื่อส่วนของมันเท่ากันเราก็เอาเศษของมันเนี่ยมารวมกัน ก็จะได้เท่ากับ x บวกสองลบสี่ก็คือลบสองนะคะ ส่วนด้วย x กำลังสองลบสี่นะคะ เราก็จะได้มาว่ามันคือ x ลบสองนะคะ ส่วนด้วย x บวกสองคูณด้วย x ลบสองนะคะ ก็จะได้มาเป็นหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองนะคะ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ ลิมิตของหนึ่งส่วนด้วย x ลบสองลบด้วยสี่ส่วนด้วย x กำลังสองลบสี่เมื่อ x เข้าหาสองจึงเท่ากับลิมิตของหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองนะคะ เมื่อ x เข้าหาสองก็จะได้มาเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองบวกสองนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ เก้า ตัวอย่างที่เก้าเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันตรรกยะที่ด้านบนจะเป็นฟังก์ชันพหุนาม ซึ่งเป็นพหุนามดีกรีสี่นะคะ ด้านล่างเป็นพหุนามดีกรีสอง ลักษณะรูปแบบนี้เราน่าที่จะแยกตัวประกอบนะคะ แล้วก็ทำให้ส่วนของมันเนี่ยไม่เป็นศูนย์ จากตรงนี้เราทดลองแทนค่าดูนะคะ ว่าส่วนจะเป็นศูนย์หรือไม่ ด้วยการแทน x เท่ากับหนึ่ง เราจะได้มาเป็นหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกด้วยสามก็คือสี่ สี่ลบสี่ก็เท่ากับศูนย์ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องจัดรูปก่อนนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นให้เราแยกตัวประกอบ x กำลังสองนะคะ บวกด้วย สาม x ลบสี่ เจ้าตัวนี้เมื่อเราแยกแล้วนะคะ เราจะได้มาเป็น x x นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสี่กับหนึ่งนะคะ สี่กับหนึ่ง บวกสี่ แล้วก็ลบหนึ่ง ดังนั้นแปลว่าเจ้าตัว x กำลังสี่บวก สาม x กำลังสาม ลบ สิบสาม x กำลังสอง ลบ ยี่สิบเจ็ด x บวก สามสิบหก ตัวนี้นะคะ หน้าที่จะมี x ลบหนึ่ง หรือมิฉะนั้นก็คือ x บวกสี่ เป็นตัวประกอบอยู่ด้วยนะคะ เราใช้วิธีการหารสังเคราะห์ การหารสังเคราะห์ก็เอาสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวมาวางนะคะ ก็คือเอ่อ เราจะได้มาเป็นหนึ่งนะคะสาม ลบสิบสาม ลบยี่สิบเจ็ด แล้วก็สามสิบหกนะคะทดลองใช้หนึ่งดู ทดลองใช้หนึ่งดูนะคะตัวนี้เราก็ดึงลงมาตรงๆนะคะก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะสามบวกหนึ่งก็คือสี่ หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่นะคะก็เป็นลบสิบสามบวกสี่ก็คือลบเก้า หนึ่งคูณเก้าก็เป็น เอ่อเป็นลบเก้านะคะลบเก้ากับลบยี่สิบเจ็ดก็เป็นลบสามสิบหก หนึ่งคูณด้วยลบสามสิบหกก็เป็นสามสิบหก นะคะนั่นก็หมายความว่า x กำลังสี่ บวกด้วย สาม x กำลังสอง ลบด้วยสิบสาม สาม x กำลังสามนะคะแล้วก็ลบ สิบสาม x กำลังสองลบ ยี่สิบเจ็ด x นะคะบวกด้วยสามสิบหก ก็จะถูกแยกตัวประกอบเป็น x ลบหนึ่ง คูณด้วย x กำลังสามนะคะบวกด้วย สี่ x กำลังสอง ลบ เก้า x แล้วก็ลบสามสิบหก นะคะเมื่อเราได้มาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็มาแยกตัวประกอบ นะคะ จากตรงนี้เราจะได้มาว่า x กำลังสี่ บวกด้วย สาม x กำลังสาม ลบด้วย สิบสาม x กำลังสองลบ ยี่สิบเจ็ด x บวกด้วยสามสิบหก หารด้วย x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ เท่ากับ x ลบหนึ่ง คูณด้วย x กำลังสาม บวกด้วย สี่ x กำลังสอง ลบ เก้า x ลบ สามสิบหก ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง คูณ x บวกสี่นะคะ จากตรงนี้เราก็สามารถที่จะตัด x ลบหนึ่งออกไปได้ เราจะได้มาเป็น x กำลังสามบวกด้วย สี่ x กำลังสองลบ เก้า x นะคะลบ สามสิบหก ส่วนด้วย x บวกสี่ ดังนั้น ตัวที่เราต้องการที่จะหา ก็จะกลายเป็นลิมิตของ x กำลังสามบวกด้วย สี่ x กำลังสองลบ เก้า x ลบ สามสิบหก ส่วนด้วย x บวกสี่ นะคะเมื่อ x เข้าหาหนึ่ง แทนค่า x เท่ากับหนึ่งลงไปนะคะก็จะเป็นหนึ่งกำลังสามก็คือหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งคูณด้วยสี่ก็เท่ากับสี่ ลบด้วยเก้าลบด้วยสามสิบหก ส่วนด้วยหนึ่งบวกสี่ก็คือห้านะคะ เป็นเท่าไหร่คะหนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า ห้า ห้า ลบด้วย เก้า ลบ สามสิบหก ลบ สี่สิบห้า ส่วน ห้า นะคะ ก็จะเท่ากับลบ สี่สิบ ส่วน ห้า ก็คือลบ แปด นะคะ คำตอบก็คือลบ แปด ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สิบ ตัวอย่างที่สิบ ให้เราหาลิมิตของ x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ลบด้วย x กำลังสอง ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าหาศูนย์นะคะ ก่อนอื่นเราพิจารณา x บวก h ยกกำลังสองก่อนนะคะ x บวก h ยกกำลังสอง จากสูตรหน้ากำลังสอง บวกสองเท่าหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เราจะได้มาเป็น x กำลังสองนะคะ บวกด้วย สอง เอช เอ็กซ์ บวกด้วย h กำลังสองนะคะ ดังนั้น x บวกด้วย h กำลังสอง ลบด้วย x กำลังสอง ก็จะเท่ากับ x กำลังสอง บวกด้วย สอง เอช เอ็กซ์ นะคะ บวก h กำลังสอง ลบ x กำลังสองนะคะ x กำลังสองก็จะหมดไป ก็จะเหลือเป็น สอง เอช เอ็กซ์ นะคะ บวก h กำลังสอง ตัวที่เราต้องการจะหาก็จะกลายเป็นลิมิตของ สอง เอช เอ็กซ์ นะคะ บวก h กำลังสอง ส่วน h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ เราสามารถที่จะดึงตัวร่วมออกมาได้นะคะ ได้เป็น h ในวงเล็บก็คือ สอง เอ็กซ์ นะคะ บวก h ด้านล่างก็ส่วน h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์ ตัด h เราจะได้มาเป็นลิมิตของ สอง เอ็กซ์ นะคะ บวก h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ แทน h ด้วยศูนย์ ได้มาเป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ บวกศูนย์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างที่ สิบเอ็ด นะคะ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด เนี่ย เป็นการหาลิมิตของรากที่สองของ x กำลังสี่ ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวกหนึ่ง นะคะ ตรงนี้แทนที่ว่าเราจะถอดรากที่สองของ x กำลังสี่ ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวกหนึ่ง แล้วค่อยหาลิมิต เราก็จะการเอาลิมิตเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ นั่นก็คือลิมิตของรากที่สองของ x กำลังสี่ ลบ สี่ เอ็กซ์ นะคะ บวกหนึ่ง เมื่อ x เข้าหาลบสอง ก็จะเท่ากับรากที่สองของลิมิตของ x กำลังสี่ลบ สี่ x นะคะบวกหนึ่ง เมื่อ x เข้าหาลบสองนะคะ แล้วเราก็แทน x ด้วยลบสอง ก็จะเป็นลบสองยกกำลังสี่นะคะ ลบสี่คูณด้วยลบสองแล้วก็บวกหนึ่ง เท่ากับ ลบสองยกกำลังสี่ก็คือสิบหก นะคะ สิบหกบวกแปด บวกหนึ่งก็เท่ากับรากที่สองของยี่สิบห้า เท่ากับห้า นะคะ ต่อไปนะคะดูตัวอย่างที่สิบสอง นะคะ ตัวอย่างที่สิบสองเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราแทน x ด้วยศูนย์นะคะ ส่วนของมันก็จะเป็นศูนย์ซึ่งไม่ได้นะคะ ในทางคณิตศาสตร์ส่วนจะเป็นศูนย์ไม่ได้ ดังนั้นเรามาพิจารณาเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้นะคะ จากรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า ลบห้า ส่วนด้วย x นะคะ เราใช้สังยุค ของตัวบนนะคะ สังยุคของตัวบน คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ดังนั้นเราจะได้มาเป็น รากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า ลบห้า คูณด้วยรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า บวกห้านะคะ สังยุคก็คือ เอ่อ ตัวที่มันติดรากจะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จากลบก็จะเป็นบวก จากบวกก็จะเป็นลบนะคะ ส่วนด้วย x คูณด้วยรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า บวกห้านะคะ เจ้าตัวนี้ ก็จะกลายมาเป็นหน้า หน้าก็คือรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า ลบหลัง หลังก็คือห้านะคะ ก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง ก็จะได้มาเป็นหน้ากำลังสองนะคะ หน้ากำลังสองก็คือ x บวกยี่สิบห้า รากที่สองจะหมดไปนะคะ ลบด้วยหลังกำลังสองก็คือลบด้วยยี่สิบห้า ส่วนด้วย x คูณด้วยรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า บวกห้านะคะ ก็จะได้เท่ากับบวกยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าก็จะหมดไป ก็จะเหลือเป็น x ส่วนด้วย x นะคะ คูณด้วยรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า บวกห้า ตอนนี้เราก็สามารถตัดได้นะคะ เราจะได้มาเป็นหนึ่งส่วนด้วยรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า บวกห้า ดังนั้นตัวที่เราต้องการที่จะหาก็จะกลายเป็นลิมิตของ หนึ่ง ส่วนด้วยรากที่สองของ x บวกยี่สิบห้า บวกห้า เมื่อ x เข้าหาศูนย์นะคะ เราแทน x ด้วยศูนย์ เราจะได้มาเป็นหนึ่งส่วนด้วยรากที่สองของศูนย์บวกยี่สิบห้า บวกห้านะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์บวกยี่สิบห้าก็คือยี่สิบห้า รากที่สองของยี่สิบห้าก็คือห้า บวกห้า ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสิบนะคะ เป็นคำตอบที่เราต้องการนะคะของตัวอย่างที่ สิบสอง ต่อไปนะคะเราดูตัวอย่างที่ สิบสาม ตัวอย่างที่ สิบสาม นะคะนักเรียนก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ สิบสอง นะคะ จากตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราใช้ หนึ่ง แทนค่าเข้าไปนะคะ หนึ่งลบหนึ่ง ก็จะทำให้ส่วนของมันเนี่ยเป็นศูนย์ ดังนั้นเราก็ควรที่จะจัดรูปของเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้ใหม่ ด้วยการใช้สังยุตคูณนะคะ จาก สอง ลบด้วยรากที่สองของ x บวกสาม นะคะ ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง สังยุตของเจ้าตัวนี้คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน เราจะได้มาเป็น สอง นะคะ ลบด้วย root x บวกสาม ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วยนะคะ คูณด้วย สอง บวกด้วย root x บวกสาม ทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ข้างบนก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง ซึ่งมันก็กลายมาเป็นหน้ากำลังสอง สองกำลังสองก็คือสี่ ลบด้วย x บวกสามนะคะ หลังกำลังสอง ข้างล่างก็จะเป็น x ลบหนึ่ง คูณด้วย สอง บวกด้วย root x บวกสามนะคะ เราจะได้มาเป็น สี่ ลบ x ลบสาม สี่ ลบสามก็เป็นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลบ x นะคะ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ลบ x แล้วก็บวกหนึ่ง ด้านล่างก็จะเป็น x ลบหนึ่งนะคะ คูณด้วย สอง บวกด้วยรากที่สองของ x บวกสามนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาเครื่องหมายลบมาไว้ข้างนอกได้ ได้มาเป็นลบ x ลบหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วย เอ่อ สอง บวกด้วยรากที่สองของ x บวกสามนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะตัด x ลบหนึ่งได้นะคะ ได้มาเป็น หนึ่ง ลบหนึ่ง ส่วนด้วย สอง บวกด้วย root x บวกสาม ดังนั้นค่าที่เราต้องการนะคะ ก็จะกลายเป็นลิมิตของลบหนึ่ง ส่วนด้วย สอง บวกด้วย root x บวกสามนะคะ เมื่อ x เข้าหา หนึ่ง เราแทน x ด้วย หนึ่ง ลงไปนะคะ หนึ่ง บวกสาม ก็จะเท่ากับ สี่ รากที่สองของ สี่ ก็คือ สอง สอง บวกสอง ก็คือ สี่ คำตอบก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ